วันนี้ผมมีของมาเซอร์ไพรส์
ดูพ่อผมแล้วก่อนกระลุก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 ไม่ใช่แล้ว
เอางี้ทุกคนถ้าคลิปนี้คนกดไลค์เยอะเดี๋ยวผมสั่งท่อดีมาให้พี่แบงค์แล้วสั่งมาแจกคนดูด้วย
โอ้ยเสียงอะไรกระลุกกระลุกกระลุก
Keeping me alive. I don't need anything to make me satisfied. 'Cause the music does the good and it gets me every time.
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรม 90 องศากันอีกแล้วนะครับผมสำหรับในวันนี้เว้ยทุกคนคือวันนี้เราจะมาอัปเดตน้องแดงกันหลังจากที่แบบว่าลูกแตกไปใช่ไหมไอ้จ๊อบวันนั้นลูกแตกแล้วก็มันเป็นอะไรอ่ะแบบปลาเกนอ่ะมันเข้าไปอุดรูน้ำมันอ่ะมันทำให้แบบว่าน้ำมันมันไม่ขึ้นอ่ะเอาง่ายๆเลยวันนั้นผมเจ็บหนักมาก1เปลี่ยนลูก2ซื้อเสื้อใหม่เจ็บจริงๆอ่ะจ๊อบมึงเชื่อไหมแล้วก็สำหรับในวันนี้ผมจะมารีวิวของใหม่เว้ยเพราะว่ากูซื้อกล่องใหม่มาเว้ยจ๊อบ
ของอะไรวะ
กล่องนี้มีค่าอยู่ราคาประมาณ 2,200 กว่าบาทแล้วก็บางคนถามว่าพี่ครับทำไมน้องแดงไม่ออกวิ่งเลยก็เดี๋ยววันนี้เราจะประกอบให้มันวิ่งได้เกม โอ้โหไอ้เชี่ยเกมเขาหมอบอยู่ว่ะเกม
อย่าง
วันนี้หน่อย
อะไรหรอ
อยากจะถามหน่อยว่าวันนั้นไปชิมน้องแดงแบบว่าไม่ค่อยจะสมประกอบมันจะเป็นยังไงวะ
ก็แดกมาแล้วรอบหนึ่งนะ
โอ้โห
แบบใครไม่รู้มีเสียงเฮ้งแล้วก็หายไปเลย
ไม่คือรอบแรกอะผมก็ออกมาแหละแต่ก็ไม่คิดว่าแบบสับสามแล้วแบบคือมันจะแซงแบบ
ว้าวว้าว อ๋อ
แซงไปไกลเลยใช่เหรอ
ก็โอ้ยไม่ไกลนะนี่รถ
อะไร
พี่อยู่ล้อหน้าใช่ไหมเนี่ยผมกำลังขึ้นประตูรถอ่ะ
กำลังขึ้นมาตัวรถเลยเหรอโอ
แค่นี้เอง้
ย
ผ่านมาก็เจอเอาเถอะ
อันเย้หน่อยมันก็เจอแต่ว่ารอบสองคือบอกเลยว่าผมสับว่าว
หายเลย
คือตอนนั้นศักดิ์ศรีมันค้ำคอมากออกพร้อมกันพี่แบงค์เขาเป็นกรรมการ
อืม ใช่ใช่
แต่กรรมการเคยไว้นั่งแซงไปแล้วไอ้เหี้ยชิบหายเอาขาวโบ๊ะไปใครโดนพี่เนี่ยนะ
ผมนี่แหละโดน
เอ้ยแต่มันไม่แน่เว้ยเพราะว่าวันนั้นบอกว่ามันยังไม่มีท่อยังไม่มีเรือนพอดีว่าวันนี้มีของมาแล้วโอเคมาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูของกันเลยเฮ้ยแต่เราจะไปดูของนี่ของอยู่นี่นะทุกคน
เออ ไหน ของใคร
นี่ของพี่ไงใช่ของพี่
ใช่ปะเนี่ย เขย่าดูแล้ววะ
ของพี่แต่ว่าคือผมอะมีความหมั่นไส้วันนั้นมากเลยไอ้เหี้ยเกมว่าชักผ้าหรอชักผ้าหรออย่างเงี้ยเราไปแกล้งแบงค์ไหมเอาไปโยนพี่แบงค์อะพี่ครับของมาส่งอะไรอย่างแต่บอกไม่ใช่ของเขาอะพี่ชายแบงค์
อะไรเหรอ
วันนี้ผมมีของมาเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
ของกูนะ
ใช่
เกมเป็นคนลงก่อนเลยชื่อใคร
ชื่อธิติโชคบุตรจันทร์วันนี้ผมมีกล่องมาให้พี่ด้วย
ได้
อันนี้เป็นของพิเศษมากๆเลยเฮ้ย
เฮ้ย
มันทำแบบนี้มันรู้ดี ลงก่อน
ไม่ใช่ก็ของกูเป็นไรกูเอาไว้รองนี่คือที่รองเท้ากู
อ๋อ
โอ้
ใช่เหรออย่าโกหกอย่า
โห
ใต้อะไรจ๊อบ
ได้ติน
สติชิบหายเลยแกะก่อนแกะก่อนของที่นี้มีมูลค่าทั้งหมด เกือบ 4,000 นะพี่
โอ้
เกือบ 4,000 เลย นี่
คืออันนี้
อะไร
ของใคร
เอ้าก็ของพี่ไงอุ้ยเจ็บไหม
ก็ของกู
นี่ ได้
เฮ้ย
นี่แท
เฮ้ย ท่อไอเสียนี่หว่า
น เย็ด
เย็ดโอ้
เย็ด
เอาคันไหนอ่ะ
ท่อขาวโบ๊ะมาแล้ว
นี่
มีสองสูบป่ะพี่
มีวะ
ไม่เขาส่งมาให้กูลองสองอัน
ใช่นี่เย็ดนี่เป็นไงพี่
โคตรสุดเลยว่ะ
สุดดินี่อันนี้ผมบอกเลยว่าสั่งมาพิเศษเลยคอเดินสวยมาก
เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมปลายมันเล็กจังอะ
เอา
พี่ขาวโบ๊ะไม่น่าคอเล็กขนาดนี้เนี่ย
เออทำไมคอมเล็กจังอะ
เฮ้ยนี่คอมาลองไฟอยู่นี่
อ๋อมีอันนี้มีอันนี้
นี่มีสาม
เฮ้ยนี่ก็ยังเล็กอยู่เลย
ถ้าแต่มันไม่ใช่
เอ้าทำไมอ่ะ
มันต้องใหญ่กว่านี้
66นะ
เอาแค่นี้ก็พอแล้ว
แค่นี้ก็พอ
มันเล็กเกิน
ทำไมอ่ะมันก็ประมาณนี้ไม่ใช่เหรอวะ
อะไรคอท่อเท่ารูไปเลยไม่ใช่แล้ว
แล้วมันต้องเท่าไหนเอา
ต้องใหญ่กว่านี้
นี่มันยังไม่ได้ต่อเลยพี่มันต่อได้อีกนี่ เป็นไง อ่ะ
เดี๋ยวค่อยลอง
เดี๋ยวค่อยลอง
ใช่
แต่ผมบอกเลยว่าท่อเนี้ยเป็นท่อของผม
ของกู
ของผม
ของกู
ของผม
ของกู
ของกู ของอีแดงผมใส่หน้ากล้องเลยนะพี่แบงค์
เอาดิ
ลม 200
โอ้ย พี่ อันนี้ มันจะเป็นรอยหมด
ไม่เป็นหรอกของกูมันเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยของผมอันนี้เป็นท่อของช่างเบียร์ซื้อมานี่ก็เบียร์ท่อซิ่งไงที่พี่สั่งมาให้ผมไง
เออ เบียร์ไหนวะ ใช่อ่ะ
พี่ลืมแล้วเหรอ
ไม่ลืม
เฮ้ยนี่เดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะมาดูท่อเบียร์กันเฮ้ยอะไรอะ
สอง
สองรุ่น
จากที่พี่อัปเดตคลิปนั้นไปอ่ะคืออีแดงอ่ะมันยังไม่มีท่อไม่มีอะไรเลย
มาตรงนี้
อืม
วันนี้ก็เลยกะว่าสั่งท่อมาอะไรเงี้ยจะเอาไปแดก59ซะหน่อยได้
อืม
คันไหนเหรอ
ข่าวว่า คันมึงเนี่ยแหละคันไหนได้เหี้ย
เฮ้ยทำไมมึงโหดจังวะ
เอาก็ไม่รู้ว่าสับสามก็คือไม่ทันแล้วอ่ะขนาดผมสับแค่เกียร์สามนะครับ
นี่ดูข้อผมแล้วก่อนยังไงนี่
เหรอ
ไหน
เป็นไงล่ะ
แค่ข้อมึงเหรอ
กระลุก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 ไม่ใช่นะ
อุ้ยเอ้าไอ้เหี้ย ของใครเนี่ย
ของกูจะต่อแขนกำลังจะต่อแขนไง
เอาเหรออ๋อ
แขน
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูก็นึกว่าข้อ
นี่ไงข้อนี้ขาด
ไหน อ๋อข้อขาวโบ๊ะอุ้ย
เออ
ขาดมาแล้ว
โอ้ย ขาดแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ก็เลยจะต่อว่าเหนียวเหมือนกันใช้ได้เหมือนกันเพราะมันไว้แค่ถ้าต่อแล้วเอาไปใช้คัดเท้าไม่น่าทำถ้าเอาไว้ใช้คัดมือไม่เป็นไรเพราะว่ามันเอาไว้ประคองไอ้
อ๋อใช่เหมือนกัน อ๋อประคองได้
ใช่
เอางี้ทุกคนถ้าคลิปนี้คนกดไลค์เยอะเดี๋ยวผมสั่งท่อดีมาให้พี่แบงค์แล้วสั่งมาแจกคนดูด้วย
ได้
เฮ้ย
แต่เป็นสเต็ป53ทรงเชงเลยนะ
ได้
พร้อมเชงเลยแต่วิ่งได้ไม่ได้ไม่รู้ว่าไปเคลียร์กันเอง
อันนี้มีสปอนเซอร์ป่ะเนี่ย
อันไหน
ท่อเนี่ย
ท่ออันนู้นอันนู้นอันนู้นแต่นี่ผมซื้อเองกูซื้อเอง
อ๋อ อ๋อ
ไม่สปอนกูเลย
เดี๋ยวจะเอาท่อนะหนูไหม
เฮ้ยเอาดิได้ปะล่ะ
เดี๋ยวสั่งสเปคให้ หนูบางพีอ่ะ
เดี๋ยว ลำลูกกาแหม
วันนั้นกูไปดูไลฟ์สดนะหนูรับลูกการนะหนูรับลูกการใส่กูใหญ่เลยสัตว์
บอกว่าอะไรบอกเล่นมุกบ่อยเหรอ
บอกว่ากู บอก <laughs> หนูมหาชัย
เฮ้ยนี่ได้แล้วเย็ด
เยสนี่มันท่อหนูคลองเตยนี่หว่า
เฮ้ย
เบียร์
ท่อเบียร์นี่ดูท่อเลย
อันนี้มันคือเบียร์ช้างนี่หว่า
นี่แล้วผมมีอีกอย่างหนึ่งเว้ยเดี๋ยวให้ดู
คืออะไรวะ
เอ้า เรือนดิครับรถผมมันวิ่งไม่ได้เพราะว่าขนาดเรือนเล็กยังแดกไอ้เกมอะ
เยส อืม
แล้วดูว่าเรือนใบ32นี่มันจะแดกยังไง
โอ้
อันนี้เรือนไม่ได้แอคหรอก
เออไม่ได้แอคทำไมครับ
กึ่งเสร็จเมื่อวาน
เอาพี่กึ่งเองจริงดิ
ใช่
เอากูนึกว่าใครเอามาวางไว้หน้ารถกู
ก็กึ่งปั๊บแล้วก็เปลี่ยนใบเรือนลิ้นเร่งเรามีแบบทำหมดแล้ว
เอาจริงดิ
ใช่
เอาแล้วทำไมถึงเราใช้มันอันนี้เขาเรียกว่าเรือน CB หรือเรือนอะไรเรือนแต่ง
เรือน CB เรือน CB แบบอุ้ยแบบของเทียบไม่ใช่ของแท้
แล้วทำไมเราไม่ใช้ของแท้ล่ะพี่
ก็ของแท้มันลวนไงมันใช้แล้วมันไม่ค่อยรอบไม่ค่อยนิ่ง
อ๋อคือ
มันไม่เหมือนคาบูนะเว้ย
อ๋อ
ไอตัวเนี้ยขอแค่เรือนเนี่ยมึงส่องเข้าไปเนี่ยเรือนเนี่ยมึงเห็นเบ้าตากูไหมปั๊บปิดสนิทไม่มีแสงลอดก็คือใช้ได้แล้วเนี่ย
เออ เห็น เฮ้ย
มึงเห็นไหมว่ามัน แสงแทบไม่รอดเลย
เออไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ประมาณนั้น
อ๋อก็ประมาณนี้แล้วก็ส่วนท่อ
แต่ถ้าเป็นเรือนเดิมเนี่ยส่องไปเนี่ยโอ้โหรูโจโวเลย
ดูโจเลยเหรอ
อย่างเรือนที่มึงใส่มาเรือนนั้น
อ๋อเรือนอันนั้นที่นู่นเรือนเก่าเรือนแท้มันใช้ไม่ได้
ใช่แล้ว TPS มันจะชอบมีปัญหาอันนี้เขาเรียก TPS คืออะไร
อ๋อ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้อีกอย่างหนึ่ง
คือแมปประมาณนั้นแหละก็มันใส่ได้หมดแหละว่า 110i ใส่แมป3ปลั๊กใส่แมป5ปลั๊กมันก็ถอดปลั๊กเสียบได้แปลงได้หมดมันอยู่ที่เราของมันกากก็ใช้ไป
คือแบบว่าอยากฟังเสียงท่อได้ปะ
ได้
เอางี้ดีกว่าคนดูเดี๋ยวผมขอเวลาเปลี่ยนสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจัดเสียงท่อให้ฟัง
ได้
โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่ก็เสร็จแล้วพี่บอกเลยว่ารถคันนี้สตาร์ทชึ่งเดียวติดใช่ไหมพี่ชาย
ไม่ใช่
อ้าวพี่รู้ได้ไง
รถไม่มีน้ำมัน
Okay.
มาเดี๋ยวเราจะมาลองฟังเสียงท่อช่างเบียร์นะครับผม
โอ้ยเสียงอะไรกูลุกกูลุกกูลุกอ่ะ แบงค์ เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอางี้ เสียงอย่าเพิ่งไปฟังเสียงเดี๋ยวฟังเสียงท่อก่อนแล้วกัน
เสียงเดียวกับรถในเกมเลย
เงียบไพเราะดีจริงๆเลย
นุ่มจริงนะ
ไหนเอาตัวหนึ่งสเต็ปเหรอ
อันน่าคือบอกเลยว่าคาร์ดมือพี่ออกเป็นเว้ย ออกไปจอไปใกล้ไปใกล้ มันมีอีกเสียงนึงมันคือเสียงอะไรวะ
เสียงลูกชนฝาแล้วก็ลูกชนวาล์วเสียงก้านคด
โอ้
งั้นไม่ต้องพูดหรอก
ยกเครื่องใหม่ละ
<laughs> โอเคตอนนี้ก็สำหรับท่อเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วคือเสียงก็เพราะอยู่นะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวเราอ่ะจะเอาคลิปคันแดงเนี่ยไปวิ่งกันนะครับผมคือตอนนี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะออกไปข้างนอกกันแล้วก็สำหรับในวันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยส่วนในเรื่องของที่มันดังเนี่ยคือพี่มีท่อแล้วมันอาจจะแบบโดนก็ได้นะเหม็นน้ำมัน
ไม่หรอ ก็คือเสียงมันก็เหมือนกันนะมันก็คงวิ่งแบบอู้ยะอู้ยอยู่แถวนี้แหละ
โอเคครับทุกคนก็วันนี้ไปแล้วอย่าลืมแอปเล่นเกมด้วย @rc09 นะครับบอกมาจากช่องพี่ได้โบนัส 100% แน่นอนไปละบ๊ายบาย
ชักห้าหรอชักห้าหรอ
เยอะกระชากค่ายไอ้สัตว์เลย
ชักห้าหรอ